อยากได้เลือดพี่มีบ่
มึงอยากได้เลือดเดี๋ยวนี้
ก็อยากได้เลือดนั่นแหละ
ตั้งแต่กูขายมายังไม่ได้มีใครต้องการเลือดเลยได้ดู เอามันมันอยากได้เลือดนี่
บักได้อยากได้เลือด
จับมัน
ตัวว่าอะไรนะ
มึงจะเอาเลือด
เดี๋ยวมีสมองบ่เดี๋ยวนี้
มึงว่าเดี๋ยวนี้อีกแล้วมึงแค่กูบ่เข้าใจแค่นี้มึงว่ากูบ่มีสมองบอก
เอากันแล้วมีสมองอยู่บ่
สมองกูก็มีอยู่ มึงเสียวเนื้ออะไรกันแน่เดี๋ยวนี้
เฮ้ ซื้อของนะ
อยากได้อย่าง
อยากได้เลือดพี่มีบ่
มึงอยากได้เลือดเดี๋ยวนี้
ก็อยากได้เลือดนั่นแหละ
ตั้งแต่กูขายมายังไม่ได้มีใครต้องการเลือดเลยได้ มึงมาแต่ไสมึงอยากได้เลือด
เอาก็อยากได้เลือดค่อยมาซื้อเลือด
เดี๋ยวเลือดให้มึงนี่
ก็อยากได้เลือดนี่มีอยู่บ่เลือดนะ
กูก็จัดให้มึงนี่เด้มึงอยากได้เลือดบ่แม่น
เอามาเลยไม่เลือดนาน
ดู เอามันมันอยากได้เลือดนี่
บักได้อยากได้เลือด
จับมัน
ตัวว่าอะไรนะ
มึงจะเอาเลือด
เดี๋ยว
ตัวว่าอะไร
ป้ากันมาอย่าง
มึงอยากได้เลือด
เลือดก้อนพี่
เลือดไก่
เลือดไก่
เอาจากก้อนเอาจาก
ว่าจะเจือได้มันตายไปหลายคนแล้วอยู่พี่นะ
เนี่ยลูกค้ากูเฮ้ยลูกค้า
ห้า
เอาจากก้อนครับ
สองสอง
สองก้อน
สองก้อน
มีครับมีครับ เลือด
สองก้อนพี่สองก้อน
ได้ได้ครับ
แล้วก็ ไม่ตีนเหรอ
เฮ้ยมึงยังบ่จบบ่วานนี่ มึงเสียเอาไปยินอีกบ่วานนี่
มีตีนอยู่บ่
มีตีนกู
อยากได้ตีน
ได้กูช่วยโด้ง มาหำมันอยากได้ตีนบัดนี้
ก็อยากได้ตีนอะไรเนาะ
กวนมันกวน
อยากได้ตีนโตจะได้เกิบได้ตอนนี้นะ
มันกวน
เกิบตัวเสียวอยู่บ่
มันกวนเด้อมันกวน
กูพิษตรงไหนเดี๋ยวนี้
ยัง
ตีนไก่ฮะ
เอาจากโลครับ
หนึ่ง
โลนึง
โอ้ยมีครั้งที่สาม
โคตรแล้วมีสมองบ่เดี๋ยวนี้
มึงว่าเดี๋ยวนี้อีกแล้วมึงแค่กูบ่เข้าใจแค่นี้มึงว่ากูบ่มีสมองบอก
เอากันแล้วมีสมองอยู่บ่
สมองกูก็มีอยู่ มึงเสียวเนื้ออะไรกันแน่เดี๋ยวนี้
ใส่ละสมอง
มึงมีสมองบ่มึงสร้างเก็บเจือเนาะกูเมื่อยน้ำมันเลยเนี่ย
สมองหมูมีบ่สมองหมูฮะ
มึงนี่สั่งบ่รู้เรื่องมีครับลูกค้าขอโทษครับเอาเอาจากโลครับเอาจากโล
เอาสมองนึง
ขอโทษครับขอโทษครับ
แต่น่าบ่มาเชื่อแล้วร้าน
ครับเอาเอาเลือดแล้วก็เอาตีนแล้วก็เอาสมองนะครับ
เออฟ้าว ไปทางหน้าเด้อ
ครับครับขอโทษครับ
โอเค
เอ้ยเกือบกูเป็นโทษ สั่งบ่รู้เรื่อง เกือบกูเป็นโทษ ได้แล้วครับพี่
โอ้จะน่าจะให้มีแบบนี้อีกเทื่อเด้อ
ขอโทษด้วยครับเด้อ
โอ้ย ภาษาที่น้ำข้าวปุ้นซื่อๆเกือบกูบ่รอดแม่งเอ้ย เมื่อยดีกว่า